สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการประกวดควายยักษ์ควายงาม ที่สนามอุบลราชธานีข้าง ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าพี่น้องอุ้ยพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลสิพาชม พ่อพันธุ์สายเผือกบักใหญ่พี่น้องก้องสยามชื่อเพิ่นพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับผม จากบ้านสมหวังชาแนลขออนุญาตถ่ายทำพ่อพันธุ์ชื่อหยังคือลูก
ก้องสยาม
ก้องสยามเนาะมาจากไหนครับผม
สารคามครับ
สารคามโอ้จากสารคามบ้านเฮานี่พี่น้องไกลๆอู้ยก้องสยามเจ้าก้องสยามเขาจักนิ้วพี่น้อง <laughs> เขาอุ้ยน่าจะถึง อุ้ยหลายกว่านั้นเด้เนาะบักใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งหน้าเขาเพิ่นพี่น้องป๊าดพี่น้อง หน้าเขาใหญ่ต้นโตพี่น้องก้องสยามชื่อเพิ่นพี่น้องจากสารคามพี่น้อง คอกใดคือลูกมาจากคอก
เบญจมาศฟาร์ม
เบญจมาศฟาร์มพี่น้องจากเบญจมาศฟาร์มสารคามความสูงเพิ่นเท่าใดต้น
ความสูง 175
175เนาะ175นี่ปักใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ยแถวสารคามร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องพ่อพันธุ์สายเผือกบักใหญ่ผลงานนี่สุดยอดแล้วเนาะลูกเนาะผลงานสุดยอดแล้วเบิ่งพี่น้องอุ้ย สุดยอดสุดยอดมื้อนี้เขาประกวดบ่ลูก
เขาประกวดควายยักษ์
โอ้เขาประกวดรุ่นควายยักษ์พี่น้องควายยักษ์ ควายยักษ์นี่คือควายที่มีรูปร่างใหญ่เนาะลูกเนาะรูปร่างใหญ่ความสูงความใหญ่ได้เบิดเลยพี่น้องอุ้ยนี่เฉพาะสายเผือกหรือมันเอาทั้งสอง
เอาทั้งสอง
เอาทั้งสองทั้งสายดำทั้งสายเผือกประกวดกันว่าตัวใดสิใหญ่เนาะบุ้ยพี่น้ององค์ประกอบก็หลายอยู่เด้อพี่น้องควายบอลใหญ่ซื่อๆมีองค์ประกอบมากมายกรรมการเพิ่นสิตัดสินอ่ะขอให้โชคดีเด้อลูกเด้อ ขอให้ได้แชมป์ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง175พูดอ่ะตัวบักใหญ่เพิ่นนอนอยู่บ่รบกวนเพิ่นเพิ่นฮ้อนเนาะฮ้อนฮ้อนอันมื้อนี้คอกเฮามาจักโตพี่น้อง
มาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะนั่นแม่นอยู่บ่
มาจากเอเคฟาร์มครับบ้านควายแคระ
โอ้นี่โอ้บ้านควายแคระเอชเวครับฟาร์มเพิ่นพี่น้องบ้านควายแคระ อ่ะนี่ตัวนี้เพิ่นมาตัวเดียวจากสารคามตัวบักใหญ่เลยก้องสยามสาย เผือกบักใหญ่พี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆลูก พี่น้องพี่นี่คือ ควายเผือกเพิ่นโอ้ควายแคระเพิ่นสายเผือกควายแคระพี่น้อง มาจาก นำกันพุ่นล่ะทางเดียวกันแต่ว่าเพิ่นเจ้าของเพิ่นบ่ทันสะดวกให้พูดนะย่างต่อไปเนาะพี่น้องเนาะย่างสิพาเบิ่งขอถ่ายทำแม่พันธุ์สายแคระเนาะครับเนาะ มาจากไสครับผม <laughs> โอ้มาจากฟาร์มเดียวกันกับก้องสยามเพิ่นโอ้พี่น้องสายควายแคระ สูง100ประมาณเนาะ100โอ้107เซนพี่น้อง107เซนควายแคระนี่แฮงเตี้ยแฮงแพงนี่เพิ่นว่าอันนี้บ่นเพิ่นท้องแล้วบ่หรือจังยัง โอ้ลูกเผือกอีก โอ้ขออนุญาตด้วยครับอ่ะ แม่ดำ ได้ลูกเผือกพี่น้อง แคระบ่ลูกเพิ่น แคระคือกันลูกแคระคือกันพี่น้องนี่แม่เพิ่น อุ้ยพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้พ่อเจ้าข้าวเหนียวพุ่นอยู่ทางพุ่นพ่อก็แคระพี่น้อง โอ้โอ้บ่นบ่โอ้พ่อควายเผือกโอ้สายเผือกพ่อเพิ่น เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องนี่แม่เพิ่นควายแคระตนโตแข้งขาเพิ่นมาจากทางสารคามนะบ่ครับจากทางสารคามคือกันนั่นลูกเพิ่นพี่น้อง
อำเภอเชียงยืนครับ
อำเภอเชียงยืนสารคามเนาะ อำเภอเชียงยืนควายแคระพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมถ่ายทำให้แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลได้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาผู้ใดพัฒนาบ่แม่นแต่สิใหญ่ก็ราคาแพงเด้แคระแฮงแพงนี่พี่น้องแฮงเตี้ยแฮงแพงเพิ่นว่าราคามันเนาะแฮงเตี้ยแฮงแพง <laughs> ถ่ายเอาเบิดเลย <laughs> ฝากบ้านสมหวังชาแนลนำแน่เด้อ <laughs> ครับผม อันนั้นก็แค่คือกันบ่โอ้คือกันพี่น้องแต่ว่าตัวนี้
ประกวดได้ที่สอง
โอ้ประกวดแล้วอุ้ยพี่น้องเพิ่นประกวดแล้วได้ที่2รองชนะเลิศพี่น้องอันดับ1ผู้ใดเพิ่นผู้ใดเพิ่นประกวดแล้วสายแม่พันธุ์เนาะรุ่นแม่พันธุ์เพิ่นพี่น้องนะควายแคระเพิ่นนอนอยู่บ่รบกวนเพิ่นพี่น้อง อุ้ยงามเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับผมย่างต่อพี่น้อง เบิ่งควายอันนี้ควาย สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตอันเอาประกวดแล้วบ่ครับประกวดแล้วบ่นี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยล่ะ
ไล่เพิ่นลูกแน่สัมผัสนะครับว่าลูกตัวไหนครับตัวเมียครับ
ตัวแม่บ่นี่ แม่พันธุ์รุ่นบ่เกิน 140รุ่นจูเนียร์
รุ่นจูเนียร์ครับ ต่ำกว่า 140ครับ
อ๋อต่ำกว่า140พี่น้องงามงามเด้อของเพิ่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นประกวดออกมาแล้วพี่น้องเพิ่นประกวดออกมาแล้ว
ลูกตัวไหนหน้าสัมผัส
อ่ะอันสายเผือกลูกพ่อใด
ถอยเจ้าฟ้า
ลูกแก้วฟ้าปาดพ่อดังนี่พี่น้องสายเผือกลูกแก้วฟ้าแข้งขาดีดีตนโตอุ้ยงามอันนี้คือรุ่นจูเนียร์เพิ่นประกวดออกมาแล้วพี่น้องถ่ายดีงามเบิดเนาะเขาแก้วงามเบิดพี่น้อง
บอกเบอร์โทรบอกซื้อฟาร์มเนี่ยครับเพื่อสนใจ เปิดราคา
<laughs> อันเปิดราคานำก็ได้เด้
ได้ครับ
ได้คือกันเอ้าเพิ่นเปิดอยู่บ่
เปิดด้วยครับ
เท่าใดฮึ เปิดไว้เท่าใดว่าเบิ่ง <laughs> เพิ่นเบิ่งเสียเพิ่น
เปิดไต่แสนครับไต่แสน
โอ้ไต่แสนอยู่เพิ่นว่าบ่พอแสนตัวนี้พี่น้อง
บอกเบอร์โทรเลยนะบอกเบอร์โทรหน้าเนี่ย
อ้าว นี่เนาะ
บ่ครับ 082
โอ้ 082
976
976
9104
9104ตัวนี้
ฟาร์มไหนครับน่ะบอกคนเนี้ย
ภูดิตฟาร์ม
เฮ้ย
ควายงามเมืองอุบล
อิหยังก่อ
ภูดิตฟาร์ม
ผู้ดิดฟาร์ม
ควายงามเมืองอุบล
ควายงามเมืองอุบลพี่น้องอยู่บ้านไหนฮึ
อยู่กระโสบ
โอ้มันกระโสบบ้านกุดลาดนี่เนาะ
ตำบลกระโสบ ครับผม
กระโสบกุดลาดแต่ว่ากระบุตำบลกระโสบเนาะ
ครับ
ตำบลกระโสบกระโสบกุดลาดทางออกไปตาลสุมพี่น้อง
ครับผม
ควายงามเพิ่นงามงามพี่น้องเนี่ยเบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นแข้งขาเพิ่นเผือกนี่เพิ่นบ่บอกราคาแต่ว่าเพิ่นว่าไต่แสนไต่แสนกะกาเอาโลดพี่น้อง <laughs> ควายงามเพิ่นเด้ถึง90,000อยู่บ่ <laughs> เพิ่นบ่กล้าบอกราคาโทรมาต่อรองเอาโทรมาสอบถามรายละเอียดเอาเนาะเอาจังซั่นดีกว่าเนาะ
ครับ
อัน มันแล้วบ่ล่ะ
ครับผม
ได้ประกวดอยู่บ่
มืออื่นครับผมบิ๊กอุบลจะลงสนามครับ
โอ้มืออื่นบ่ เอาบักใหญ่พี่เนาะของเพิ่นพุ่นน่ะบิ๊กอุบลของเพิ่นคือเก่า
อื่นครับสิมาครับ
โอ้มืออื่นเพิ่นจังสิมามื้อนี้เพิ่นมาเฝ้าไว้ซะก่อน <laughs> โอเค
มาเสียทีมงานครับ
โอ้มาเชียร์ทีมงานเป็นแฟนคลับแฟนเพจเพิ่นประจำได้นี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นประจำบิ๊กอุบลเนาะเอาขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
โอ้ยบักใหญ่พี่น้องควายขู่ใหญ่ของผู้ใดเนาะใหญ่อีหลีพี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชมเพิ่นพักอยู่เพิ่นบ่ทันได้ประกวดช่วงนี้เพิ่นพักอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ประกวดเพิ่นก็พักอยู่ อุ้ยพ่อพันธุ์ใหญ่พี่น้องของผู้ใดเนาะเพิ่นมาจากฟาร์มดังพี่น้อง บ้านป่ามารวยจูเนียร์ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตเพิ่น ถ่ายทำ ขออนุญาตครับผม
ครับผม
จากบ้านสมหวังชาแนลพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะนี่เนาะ
ตัวนี้มารวยจูเนียร์ครับ
โอ้มารวยจูเนียร์เนาะมารวยจูเนียร์เจ้ามารวยจูเนียร์
ให้สัมภาษณ์แล้วด้วย
<laughs> ขออนุญาตมารวยจูเนียร์พี่น้องโตบักใหญ่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ครับสูง160กว่าแล้วครับ
160กว่าพี่น้องใหญ่ได้ขนาดนอนอยู่ยังใหญ่เลยพี่น้องพูดอะเบิ่งเอา พ่อพันธุ์เพิ่นมาจากไสครับ
มาจากเพชรบูรณ์ครับคอกควายบ้านป้า
อุ้ยข้อควายบ้านป้ามารวยจูเนียร์จากเพชรบูรณ์พี่น้อง
เจ้าของแกนแชมป์ครับพี่
อุ้ยพี่น้องพูดอะ บ้านสมหวังชาแนลได้พาพี่พาน้องมาชมเพิ่นนอนก็งามแล้วพี่น้องก็ใหญ่แล้วพูดอะ อุ้ยเพิ่นมาจากเพชรบูรณ์มาไกลได้ประกวดอยู่บ่ครับนี่
เพิ่นเจ็บขาครับเพิ่นบ่ย่างกันเลยบ่ได้ไปครับ
โอ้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 
มาเหยียบต่อเนี่ย
โอ้พอดีเพิ่นบ่คุ้นเคยกับสนามเพิ่นมาเหยียบต่อขาเพิ่นบ่ดีเพิ่นเลยบ่ได้ประกวด แต่ว่าคันประกวดเบื้องหน้าเพิ่นรอพี่น้องรอพุ่นน่ะเบื้องหน้าเพิ่นที่พี่น้องรออีหลีวงเขากว้าง พ่อพันธุ์สายดัง มารวยจูเนียร์ชื่อเพิ่นพี่น้องพุ่นน่ะอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ตัวนั้นสร้างเพชรบูรณ์ครับ
นี่บ่ครับอุ้ยช้างเพชรบูรณ์
อาวุธ
ยังน้อยอยู่เนาะนี่เนาะยังเป็นรุ่นน้อยๆอยู่
ว่าครับ
โอ้2 ปีกว่าพี่น้องขออนุญาตถ่ายทำเลยนะครับผมวงหน้าตาเพิ่นพี่น้องยังน้อยๆอยู่เบิ่งงามอีหลีรอพุ่นน่ะสุดรอช้างเพชรบูรณ์พี่น้อง คันสร้างอุดรกับอยู่อุดรอันนี้มาจากเพชรบูรณ์เนาะครับเนาะช้างอ๋อเป็นลูกช้างอุดรโอ้สายช้างอุดร ความสูงเพิ่นเท่าใดแล้วเนาะนี่
ตอนนี้ครับสูง173แล้วครับ
ป้าพี่น้องสูง173ใกล้สิทอพอแล้วพี่น้องพอเพิ่น178เนาะประมาณใกล้สิทอพอเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นนอนอยู่นี่พี่น้องเพิ่นสิเข้าประกวดเนาะครับเนาะนี่เนาะ เพิ่นสิเข้าประกวดพี่น้องให้เพิ่นพักผ่อนนี่คือการให้ความเย็นของควายเพิ่นพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านอยาก ศึกษาไว้คันควายเฮาฮ้อนควายเฮานี่ล่ะเพิ่นเอาผ้าชุบน้ำ เป็นน้ำเย็นแห่งดีเนาะมาโปกมาโปะไว้ให้มันเย็นพี่น้องบ่ให้ฮ้อนนี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆบ้านสมหวังชาแนลให้เพิ่นพอเคยเฮ็ดคือกันพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ล่ะควายจะเย็นอ่ะ นี่คือช้างเพชรบูรณ์พี่น้องเพิ่นนอนอยู่เพิ่นพักผ่อนเพิ่นกำลังสิเข้าประกวดพี่น้องบักใหญ่เลยสูง173ความสูงเพิ่นมาจากเพชรบูรณ์จากคอก คอกควายบ้านป้านะพี่น้องเนาะคอกเดียวกันกับมารวยจูเนียร์พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม โชคดีเด้อให้โชคดีให้ชนะอ่ะพี่น้องอันทางนี้ควายแขะบ่อุ้ยควายแขะ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับผม
ครับ
มาจากบ้านสมหวังชาแนลขออนุญาตถ่ายทำครับผมอ่ะประกวดแล้วยังครับนี่
อีกสองรุ่นครับ
อ๋ออีก2รุ่นนี่รุ่นใหญ่เนาะเพิ่นกำลังจะประกวดรุ่นจูเนียร์อยู่
อันนี้ฟันน้ำนมส่วนสูงเกิน140
อันนี้ โอ้เกิน140ฟันน้ำนมเกิน140บักใหญ่พูดพี่น้องมาใหญ่แต่เพิ่นมาจากไส
หนองบัวลำพูครับ
โอ้หนองบัวลำพู หนองบัวลำพูมาไกลดิพี่น้องหนองบัวลำพูกับอุบลคนละแดนเลย <laughs> คนละแดนเฮ้ย
400 กว่าโล 400กว่าโล
พูดอะ400กว่าโลเกือบไปกรุงเทพพี่น้องบุ้ยเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องสายเผือกเด้พี่น้องแข้งขาเพิ่นนอนอยู่เนาะ อันนี้คือให้กำลังเพิ่นเนาะ <laughs> ให้กำลังเพิ่นกำลังป้อนหญ้าพี่น้องกินดีคักพี่น้องอันนอนกินพูดอะเพิ่นนอนกินพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ บ้านสมหวังชาแนลได้มีโอกาสมาถ่ายทำพ่อพันธุ์เด้พี่น้องนี่อนาคตพ่อพันธุ์สายใดคือลืมถามเพิ่น
อันนี้ เป็นลูกพ่อหยกจูเนียร์ครับ
ยกจูเนียร์โอ
กับแม่ละอองดาว
้ แม่ละอองดาวสาย
ชื่อหยกราชสีห์ครับ
ยกจูเนียร์ ยกราชสีห์ค่อยฟังซื้อไว้พี่น้องยกราชสีห์จากหนองบัวลำพู
อายุได้ 1 ปีกับ 10 เดือนครับ
1 ปี 10 เดือนเบ้ยพี่น้อง22 เดือนโอ้ยบ่ทันถึง2 ปีพี่น้องบ่ทันถึง2 ปีหนองบัวลำพูนี่คือพ่อตระกูลกอพอเพียงเพิ่นอยู่ทางพุ่น ควายงามควายใหญ่สายเผือกเพิ่นสิเข้าประกวดพี่น้อง ให้โชคดีเด้อครับผม
ครับผม
อ่ะชื่อหยังก่อนเลยลืม
หยกราชสีห์
ยกราชสีห์เด้อจำชื่อไว้พี่น้องสายพอพันธุ์สายเผือกยกราชสีห์จากทางอีสานเหนือพี่น้องหนองบัวลำพูอ่ะบ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำไปเบิ่งอันต่อไปควายแคระบ่ครับนั่น แม่นบ่ขออนุญาตถ่ายทำควายแคระอุ้ยนอนกินหญ้าพี่น้อง นอนกินเฟื่องควายแคระสายเผือกเบิ่งพี่น้อง
อันนี้
ประกวดอยู่บ่ครับเดี๋ยวประกวดอยู่บ่
ประกวดเมื่อเช้าครับ
โอ้ โอ้ประกวดแล้วบ่
ครับผม
เป็นจังไดผล
อันนี้ ตกรอบ
โอ้บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะมัน เบิ่งเพิ่นนอนอยู่พี่น้องสายเผือกสูงเท่าใดฮึ
อันนี้สูง
อ๋อ
เท่าไหร่80ครับ
80บ่ถึง100พี่น้อง80 เซนติเมตรพี่น้องอ้าวให้เพิ่นยืนให้เบิ่งกันนะ
เดี๋ยวผมเอาลุกให้ ตัวนี้เข้าโรงเรียนมาแล้วครับ หวัดดีเลย
อ๋อเข้าโรงเรียนแล้ว มีความรู้เรื่องต่างๆแล้วแน่สวัสดีสวัสดีลูกเบิ่งเอาอุ้ยเบิ่งเพิ่นนั่งสวัสดีพี่น้อง อุ้ยเพิ่นสอนมาอย่างดีพี่น้อง
อันนี้ไปเล่นสงกรานต์อยู่กรุงเทพ
โอ้ อุ้ยพี่น้องประสบการณ์เพิ่นไปกรุงเทพมาแล้วพี่น้องไปเล่นสงกรานต์ไปสวัสดีอยู่กรุงเทพพุ่น
เพิ่งกลับมาครับ เล่นน้ำทะเล ไปเล่นน้ำทะเล
ไปเล่นน้ำมาแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเล่นสงกรานต์สูง180ท่อนเด้พี่น้องนี่ อุ้ยควายแคะสายเผือกเทิงเผือกเทิงแคะบวกกันพี่น้อง เพิ่นว่าควายแคะนี่แฮงเตี้ยแฮงแพงเบิ่งกินหญ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่น ตัวแม่ตัวนี้ <laughs> ผมเบิ่งทีแรกว่าตัวผู้ตัวแม่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เด้พี่น้องเพิ่นประกวดแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ผ่านบ่เป็นหยังแต่ว่างามของเพิ่นเด้พี่น้องนี่เนาะ
สนใจน้ำเชื่อควายแคระ
อ๋ออ้าวนี่โฆษณาเลยเอาโฆษณาเลยครับผมเปิดโอกาสให้บ้านสมหวังชาแนลแฟนคลับแฟนเพจ
ใจแสวงฟาร์มครับ
วินนี่บ่ใจแสวงฟาร์มจาก
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูพี่น้องนะผู้ใดสนใจน้ำเชื่อ
พันควายแคระทีนี้ของเจ้ากัปตัน
อ่ะเว้าเลยครับ
แล้วก็มีของคุณแผน
อ่ะ
ที่มีน้ำเชื่อครับ
อ๋อขายเป็นยังไง ราคา
ราคาเกษตรกรครับเดี๋ยว้
โอ ราคาเกษตรกร
แพงครับ ผู้ใดสนใจก็
เป็นชุดเนาะขายเป็นชุดชุดละ
ครับผม ชุดละ 5,000 บาทครับ
5,000 บาทชุดหนึ่งนี่จักหลอด
15 หลอด
15 หลอดได้พี่น้องชุดหนึ่ง
มี2 โตครับ
มีเท่าไหร่ก่อน อันนี้นี่ให้เพิ่นโฆษณา
มี2 พ่อพันธุ์ให้เลือกครับ
มี2พ่อพันธุ์ให้เลือกอ่ะ
อันนี้เจ้ากัปตัน
เจ้ากัปตัน
สมบูรณ์
โอ้ควายแคะเนาะนี่เนาะ
ครับผม
ควายแคะอ้าว
แล้วก็คุณแผน
ผู้ใดอยากได้สายแคะไปพัฒนา
อันนี้คุณแผนคู่กันเลยครับผม
ขุนแผน ขุนแผน
ผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับพี่อุ่นใจแสวงฟาร์ม
อันนี้พี่น้องโทรศัพท์พี่น้องเบอร์โทร
เบอร์โทรครับ
อ่ะ
347 455 พี่อุ่นใจแสวงฟาร์ม
พี่อุ่นใจแสวงฟาร์มพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาตามเบอร์โทรนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สำหรับการพัฒนาควายแคระเนาะสายแคระ วินนี่ใจแสวงฟาร์มพี่น้องเพิ่นนี่ละคือโฆษณาเพิ่นพี่น้องอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับมันหมานเด้อมันหมานครับผม
ครับ
อ่ะอย่างต่อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาเลาะชม ค่ายควายเพิ่นสิมาประกวดนำพี่น้องแล้วก็ให้เพิ่นให้โอกาสเพิ่นโฆษณานำพี่น้องเนาะ แฟนคลับแฟนเพจผู้ใดสนใจ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้พี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องว่าเบิ่งแม่พันธุ์บักใหญ่ตัวนี้ประกวดมาหรือว่า สวัสดีครับประกวดแล้วยังครับนี่
ยังครับผมยังครับ
ยังเนาะรุ่นต่อไปเนาะ
ครับผม
อุ้ยแม่พันธุ์สมงามสิพี่น้องน้ำเลี้ยงสุดยอดเลยเพิ่นมาจากไสครับ
ผมมาจากนนคูนศรีสะเกษครับ
อ๋อโนนคูนศรีสะเกษใกล้ๆพี่น้องจากโนนคูนศรีสะเกษเพิ่นมาประกวดแม่พันธุ์รุ่นสูงกว่า140นี่เนาะ
บอครับพันแท้หนึ่งคูครับ
โอ้ฟันแท้หนึ่งคู่รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่คือรุ่นใหญ่ขึ้นมาพี่น้องรุ่นใหญ่ขึ้นมาแล้ว แม่พันธุ์รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่เบิ่งวงเขาเบิ่งอันนี้เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงประมาณ143ครับ
143อุ้ยเพิ่นเลี้ยงจังได๋คือมางามแท้พี่น้องพูดอะ งามอีหลีเพิ่นมาจากโนนคูนศรีสะเกษเฮา ทางไป ยากอะกันทะลักเนาะเบิ่งที่ละพี่น้องพูดนะ เบิ่งบักพร้าวเพิ่นแข้งขาตนโตหน้าตาสวยอีหลีตนโตเพิ่นเลี้ยงมาประกวดนี่พี่น้อง <laughs> งามอีหลีเนาะอ่ะให้โชคดีเด้อครับมันมานครับผม
ครับครับครับ
อย่างต่อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องเลาะชมควายตามคอกที่เพิ่นเข้ามาประกวดพี่น้องพี่หลายอยู่พี่เตรียมที่เข้าประกวดนี่พี่น้องเตรียมเข้าประกวดเบิดนี่เตรียมเข้าประกวดเบิดอ่ะ พายางไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะได้ยินว่าเพิ่นว่าโก้เมืองเพชรมาผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งโก้เมืองเพชรพี่น้อง พี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาเลาะชม สุ่มควาย ต่างๆอีกพี่น้องเนาะก็เพิ่นกำลังเตรียมประกวดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังพักควายอยู่ ถือช่วงเพิ่นกำลังพักควายพี่น้องก็เลยบ่ได้รายละเอียดปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีกครั้งหนึงเพิ่นพักควายเห็นบ่พี่น้องนอนอยู่เอาผ้าเย็นคลุมไว้ เพื่อเขาเตรียมการเข้าประกวดพี่น้องนี่เนาะรายละเอียดก็จะบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องนั่นนี่เพิ่นเตรียมประกวดที่พี่น้อง เจ้าปีใหม่ เจ้าปีใหม่ พี่น้องโอ้ควายงามเพิ่น เบิ่งเพิ่นพักเพิ่นเตรียมเข้าประกวดพี่น้องก็รายละเอียดเดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นถ้าเพิ่นให้รายละเอียดเนาะควายแคระก็มีเด้พี่น้องเอามีงัวแปลกมานำพี่น้อง <laughs> งัวแปลกๆงัวแปลกเพิ่นบ่นี่แปลกจังไดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนอนอยู่บ่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ ก็ พาชมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าขายใดคอกใดเพิ่นสะดวก ก็สิสอบถามรายละเอียดให้พี่น้องเนาะมีอุปกรณ์การเลี้ยงงัวก็หลายเด้พี่น้องพูดอ่ะ พาหยังอู้ยไปเห็นควายใหญ่ตัวหนึงพี่น้อง ควายใหญ่ตัวหนึงบักใหญ่เลยพูดอ่ะ พ่อพันธุ์บักใหญ่เพิ่นสิเข้าประกวดอยู่บ่พี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะ ใหญ่แฮงพี่น้อง โอ้ยควายใหญ่พี่น้องอ่ะ ทุ่งเศรษฐีฟาร์มใหญ่อีหลีเด้พี่น้องพ่อพันธุ์จักพ่อพันธุ์ใด อ่ะ พอบักใหญ่พูดป้าดควายใหญ่พี่น้อง เพิ่นสิเข้าประกวดว่าควายยักษ์พี่น้องควายยักษ์ควายบักใหญ่พูดอะนอนแล้วพี่น้องใหญ่เลยมาโพดใหญ่แท้ <laughs> ขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง ขออนุญาตครับผมขออนุญาตถ่ายทำครับผมมาจากบ้านสมหวังชาแนลอันพ่อใดคือครับซื้อนี่ ซื้อว่าจังไดครับ ช้างเศรษฐีช้างเศรษฐีพี่น้องช้างเศรษฐีโตบักใหญ่สูงเท่าไหร่ครับ160กว่าพี่น้องสูงบ่เท่าไหร่แต่ว่าโตนี่ปุ้ยพี่น้องโตใหญ่เข้าประกวดรุ่นควายยักษ์บ่ครับนี่ เพิ่นสิเข้าประกวดรุ่นควายยักษ์พี่น้องยักษ์ตัวพี่น้องเบิ่งทีละโอ้ยใหญ่อีหลีโอ้ยใหญ่อีหลีพี่น้อง เพิ่นนอนเพิ่นพักผ่อนเพิ่นสิเข้าประกวดควายยักษ์พี่น้องควายยักษ์ควายยักษ์นี่คือควายใหญ่น่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดใหญ่กว่ากันก็สิได้แชมป์ไปพี่น้องนี่บ่ธรรมดาได้ใหญ่อีหลีพี่น้องควายยักษ์แชมป์โลกพุ่นเด้พี่น้องเพิ่นประกวดกันแชมป์โลกใหญ่อีหลีใหญ่ของเพิ่นพี่น้องใหญ่แฮง สุดยอดช้างเศรษฐีเด้พี่น้องควายตัวนี้ใหญ่แฮงสูง160กว่าเพิ่นว่าน้ำหนัก เพิ่นสิเอาน้ำหนักนำบ่หนักอีหลีล่ะพี่น้องตัวบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ขอบคุณหลายๆครับผม ช้างเศรษฐีพี่น้องพุ่นน่ะ ใหญ่แฮงพี่น้องควายยักษ์อู้มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งก่อนสิปิดคลิปมาเบิ่งบักใหญ่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเนาะก่อนสิปิดคลิป พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งตัวใหญ่เพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้แฮงใหญ่ ขออนุญาตถ่ายทำครับผมจากบ้านสมหวังชาแนลซื้อหยังเฮ้ยนี่
หนึ่งอุบลครับ
ฮะ
หนึ่งอุบล
หนึ่งอุบลป้าดหนึ่งอุบล สูงเกือบท่วมหัวผม170บวกแน่นอน
173ครับ
173แม่นอีหลีพี่น้องเพราะว่าผมสูง175เกือบทอผมเบิ่งหน้าตาตนโต อายุสิบ่ทันหลายปานใดได้นี่เนาะ
3 ปี
3 ปีกว่าเนาะ
ครับ3 ปี4 เดือนครับ
3 ปีกว่า 4 เดือนเข้าประกวดรุ่นใดครับนี่
เอามาโซ่
โอ้มาโชว์ซื่อๆเนาะ
โซ่พ่อพันธุ์เสือ
หนึ่งอุบลโชว์พ่อพันธุ์พี่น้องบุ้ยเบิ่งพี่น้องเพิ่น นั่นบ่อันนี้เพิ่น
ครับ
โอ้โอ้พี่น้องมาเบิ่งพ่อพันธุ์สูง173เด้พี่น้องพุ่นน่ะปาดใหญ่ ยาวงามพ่อพันธุ์หนึ่งอุบลพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหนึ่งอุบลพี่น้องพุ่นน่ะ
อยู่กระเป๋าหาแล้วถึง
พุ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นบริการน้ำเชื้ออยู่เด้เนาะ
บริการอยู่ครับ
หรือทับโต
ทับโตกับทับ
เอาลองโฆษณาเองเลยบ้านสมหวังชาแนล
โตนี่ก็ 3,000ครับ
ทับโต 3,000
ครับน้ำเสื้อก็ขายหลอดเอา
หลอดละ
300
300เท่านั้นพี่น้องหลอดละ300ถูกๆพี่น้อง
ครับ
บุ้ยน้ำเชื้อหลอดละ300โตบักใหญ่เด้อพี่น้อง
ชุดละ 3,000 เหมือนกันครับ
สายใดคือนี่คือหนึ่ง
อุดรครับโอ้สายอันเบิ่มครับ
เบิ่มพันล้านหนึ่งอุบลนี่พี่น้องหนึ่งอุบลสายเบิ่มพันล้านเบ้ยเพิ่นเลี้ยงจังได๋มันก็ใหญ่เด้พี่น้องสายพัฒนา
เรื่องธรรมชาติเท่าไหร่ครับ
ธรรมชาติเฮาอยู่มาจากบ้านใดคือ
ขามใหญ่ครับ
อ๋อบ้านคำใหญ่นี่ บ้านขามใหญ่อำเภอเมืองนี่ตัวนี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆคอกเพิ่นอยู่ไสน้อบ้านขามใหญ่ <laughs>
คอกใหญ่ออกมาอยู่มันกิ่งสว่างครับทาง
ฮะ
มันสว่างเลยครับ
บ้านสว่างแถวบ้านปลาดุกเลยบ้านปลาดุกมาเนาะ
ครับซอย 7นี่ครับ
อ๋อซอย7โอ้ แถวบ้านปลาดุกเพิ่นว่าอุ้ยโตบักใหญ่พี่น้อง ทับโตกับทับบริการ 3,000 แต่ว่าหลอดนี่หลอดละ300เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเลยถ้ามีผู้สนใจ เบิ่งข้างหลังเบอร์โทรเพิ่นสนใจน้ำเชื่อควายหนึ่งอุบลเพิ่นพี่น้อง 088 815 1595 พี่น้อง บ้านสมหวังชาแนลแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์บักใหญ่ตัวนี้ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่เพิ่นแนะนำให้พี่น้องหนึ่งอุบลโตบักใหญ่พ่อบักใหญ่ น้ำเชื่อก็ถูกพี่น้องเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายเอาไป
พ่อพันธุ์ทรงลูกครับ
พ่อพันธุ์ทรงลูกดีเพิ่นว่าเนาะโอเคเลยเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผมให้ชนะเลิศเด้อครับโอ้เพิ่นมาโชว์ซื่อๆเนาะ
ผมเอาสู้
เพิ่นมาโชว์ซื่อมื้อนี้โอเคอ่ะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องอันนี้
นั่นแหละครับ
โอ้นี่ลูกมันโอ้ยตัวเมียนี่ลูกเพิ่นพี่น้อง ป้าดหัวแต่7 เดือนนี่พ่อเพิ่นพี่น้องทรงลูกได้ซ้ำนี่พี่น้องป้าดโทพี่น้องอ่ะ ใหญ่อีหลีหนึ่งอุบลพี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆครับผมบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควาย การประกวดควายงามสนามอุบลก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พอๆกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ